สังเกตดีๆนะครับทางดีๆชมรมนี้มีไม่ไฟ มาลุยอะไรขี้โคลนเนี่ยอ้า ไปแล้ว <laughs> เอา หนักแล้ว <laughs>
ไอ้ขี่แล็บตรงนี้นี่
ไอ้ซูเปอร์แมนหรอวะ จะรอดไหมล่ะครับ คนดี <laughs> ไปรอดจนได้ครับพี่น้องอ้าวลงรถซะแล้ว อือหือทำไปได้